ผมจะพามาที่เวทีมวยไทย7สีวันนี้ครับ วันหวยออกวันที่1นะ1 กุมภาพันธ์ 2569 นะ คู่เอกวันนี้ก็เอายอดแหลมเจอกับเพชร3นะ คู่รองจอมโหดกับเพชรมงคล122ยังไม่เคยเจอกัน แล้วก็มารับบนเสือ2คู่ครับพรเพชรกับเพชรอานันต์116แล้วก็คู่ที่2ขุนเดชกับยอดชนะศึก นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะบรรยากาศโดยรวมนะ แต่คู่ไอ้คนเกินเยอะนี่4 ปอนด์กว่านะครับประมาณนี้ คู่5ผ่านเรียบร้อยแล้วมอนขาวนี่ ดูคนพามาแล้วกันนะฮะ116ครับผ่านฉลุยครับ คู่5นี่คุณดูแล้วได้ออกนอกได้ออกตู้แล้ว เจอนิวเคลียร์นี่ปอที่ดินครับว่า มาดูคู่มวยกันนะวันนี้อาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นะ แม่วันหวยออกเลยวันนี้ มันต้องลุ้นหวยก่อนนะมันต้องลุ้นมวยก่อนนะ ลุ้นมวยช่อง7สีก่อนแล้วไปลุ้นหวยนะ คู่ๆไปเลย พอหวยนี่ออกประมาณ4 โมง 3 โมงครึ่ง คู่แรกวันนี้มวยรอบปูนเสือครับ ครั้งที่25นะฮะ สายบีครับ พรเพชรท็อปเฟเวอรี่ยิม116เจอกับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรี คู่ที่2ก็ยังเป็นมวยรอบเหมือนเดิมครับ สายบีครับขุนเดชพอพิมพรเจอกับยอดชนะศึกลูกกันท่านะฮะ116แล้วก็มวยไทย7สีครับจอมโหด JP Power 122เจอกับเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับแล้วก็คู่เอกนี่เอายอดเหล็กแหลมครับ เชมปูนเสือหมัดมานะพอพิมพ์ออน112ก็เจอกับเพชร3เพชรมวยไทยยิม คู่5กับมอนขาวเจอนิวเคลียร์คู่6กับเพชรหนองโพเจอกับเพชรอานนท์อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะมวยกำลังจะเดินทางมาชั่งน้ำหนักครับ ดูชั่งน้ำหนัก ชื่ออะไรวะ แต่ขุนเดชมาอะไรขุนเดชมาแล้ว ขุนเดชมวยรอบ ครับ มาแล้วครับนี่อาจารย์ พาเพชรมงคลสูงเวลาให้ต้องวันนี้เจอจอมโหดนะรอบนี้ในชกกี่รอบไปนี่ ข้างแรงนะเอา นี่ก็ทีมงานเพชร2เพชร3ได้มากันทีมครบแล้วนะ ของพันแมนนี่ก็มาแล้ววันนี้ ยอดเหล็กแหลม เข็มคนล่าสุด พา2คนเลยวันนี้พาขุนเดชมาด้วยนี่ นายนักมวยใหม่เข้าค่ายเยอะนะช่วงนี้นะพันแมนนะ <laughs> สนับสนุนน่าดูเลย ใครผ่านวะ
สรุปแล้วให้ใครอยู่นะเพชรสองคนเดียว
ไม่ลงหรอกตกกระชังแน่นอน การนั่งตาชั่งยังมาไม่หมดเลยนะวันนี้มีเกินเยอะนะเกิน4 ปอนด์กว่านะ นี่กลับมาแล้วครับนี่ ไอ้ดูหน่อยมวยรอบปืนเสือมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับอันนี้เป็นเพชรมงคลนะฮะเจอกับจอมโหด อันนู้นน่าจะเป็นคู่แรกนะคู่แรกมวยรอบปืนเสือนะฮะดูครับ มาดูครับมาดูครับ นี่ครับ มาครับ คู่แรก เพชรอานันต์ส่วนน้ำทานคีรีมาแล้วครับกำนันพามาเรียบร้อยครับ แหม่แฟนคลับนี่หนาแน่นเหมือนเดิมนะดูนะมวยรอบนี้ดูแฟนคลับมาดูน้ำหนักตอนเช้ายังหนาแน่นเหมือนเดิมนะพอดีครับนี่มาแน่นเหมือนเดิมครับกำนันมาเองแล้วน้ำหนักนี่ ก็รอบที่แล้วเนี่ยกำนันมามีไหมไม่มีนะไม่รอบนะ ไม่รอบที่แล้วยิบซี่ไม่มีไงหรือมีตัวไม่ได้ วันนั้นนะ ตัวที่ยิบซี่วันนั้นนะ
หาหมอเข็มระวันเลยครับ
มีตัวหนึ่งไม่ ตัว
เมียเหลือลูกชายเอาไปเก็บไว้ไหนเดี๋ยว ในล่า
บุญลอง
ไม่รู้นะไปเก็บไว้ไหนผมว่าตั้งไว้หน้าตู้แล้ว
ชอบ ก่อน มากัน ดูครับน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ประมาณสัก 6:30 นะครับ ซึ่งวันที่7สีประจำวันอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์ 69ครับ คู่แรกวันนี้มวยรอบปูนเสือสายบีนะพรเพชรทบ เพอรี่116ครับมาตามพิกัดนะเพชรอนันต์ส่วนน้ำชีรีก็มาประมาณเกินไป 116.8 โดยประมาณนะครับ คู่สองขุนเดชพอพิมพ์ออนครับก็มา 116 พอดีส่วนยอดชนะศึกมา 120.4 ลด 4.4 ยังไม่ผ่านนะครับ แล้วก็คู่รองนี่จอมโหดกับเพชรมงคลครับมาน้ำหนักตามพิกัดกันทั้งคู่ คู่เอกก็ยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออน 112 เกินอยู่1 ปอนด์นะเจอกับเพชร3เพชรมวยไทยยิมก็ 112 หมอนขาวกับนิวเคลียร์ครับ116มาพอดีคู่5ครับคู่6ก็114ครับ มาก็พอดีเลย น่าจะขาดมากกว่าไม่ใช่พอดีนะก็ตามกระดานที่เขาเขียนแล้วกันเอาคู่แรกเลยมวยหน้าเสือวันนี้ดูแล้ว ทุกสำนักน่าจะไปแดงหมดนะว่าเช้า
5-3
5จะเลย5-3แล้วไม่น่าต่อ พรเพชรนี่ก็ประเภทมวยเปิดเกมบู๊ครับส่วนเพชรอนันต์นี่ก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมแม่วันนี้ต่อ 5-3 มันแพงมากออกรองมวยรอบปูนเสืออะไรเกิดขึ้นได้เป็นไงอาทิตย์ที่แล้ว 3-1 5-1 เป็นไงเรียบร้อยไหมตีลังกาหงายท้อง ออกรองไปก่อนเพชรอนันต์ส่วนน้ำทานคีรีครับ
คู่สองเสมอน้ำเงิน
รองก่อน ส่วนคู่ที่2นี่ไม่น่าจะเสมอแล้วเพราะ4 ปอนด์นี่ดูแล้วคู่นี้ ไม่ออกดีกว่าข้ามไปดีกว่าเพราะว่า
แล้วก็คู่สี่คู่สามใครต่อรอง
คู่ ส่วนคู่สามจอมโหดกับเพชรมงคลคู่นี้สูสี จอมโหดนี่ก็ประเภทดับเครื่องชนประเภทไม่มีเกียร์ถอยเพชรมงคลนี่ก็เดินเหมือนกันคู่นี้วัดกันที่พละกำลังนะจอมโหดรุ่นน้องเพชรมงคลรุ่นพี่วันนี้อยู่ที่ความเก๋าผมก็ยังชอบจอมโหดนะตอนต้นผมดูว่าจอมโหดน่าจะไปก่อนนะถ้าพลิกก็ พลิกแพงอ่ะส่วนช่วงหลังเพชรมงคลก็ร่างกายไม่ดีไปแพ้ที่ใต้มาก่อนหน้านั้นก็พลิกที่นี่ร้อยละบาทไอ้กอเตาทับเพียงทำออกไปที่จอมโหด
เพชรสามต่อ53
ส่วนคู่ที่สี่นี่ยอดแหลมกับเพชรสามคู่นี้แม่ยอดแหลมนี่ก็เพิ่งได้แชมป์ปูนเสือไปนะก็นี่ถือว่ากลับมาฉลองชัยเดินสายฉลองชัยเพิ่งเสร็จนะฉลองแชมป์เพิ่งเสร็จ ยอดแหลมก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีเพชรสามนี่ก็ประเภทเปิดเกมบูล้างผลาญวันนี้ดูแล้ว
53
ถ้าว่ายอดแหลมต่อ5-3เลยเหรอ
เอ้ยอันนี้ต่อเดี๋ยวเพชรสามเนี่ย
เพชรสามต่อใช่ไหม ผมดูแล้วความยงความใหญ่เท่ากันนี่แต่ว่าลูกหนักลูกแรงเพชรสามดีกว่า นะแล้วก็ชกมวยมากกว่าอ่ะยังไงก็ ไม่น่ารองคู่นี้ผมออกเพชรสามผมดูว่าไอ้เจ้ายอดเด็กแหลมไม่น่าจะต้านไหววันนี้ออกไปที่เพชรสามเพชรมวยไทยยิมอ้าวคู่แรกนี่ออกรองเพชรอนันต์คู่สองไม่ออกแล้วกันนะคู่สองไม่ออกคู่รองออกจอมโหด แล้วก็คู่เอกออกไปที่เพชรสามเพชรมวยไทยดูแล้ว ลูกหนักลูกแรงหลากหลายน่าจะได้เปรียบคู่ห้าออกไปที่นิวเคลียร์นะนิวเคลียร์คู่หกออกไปที่เพชรหนองโพนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้นะฮะอ่ะ ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับเพจครับมวยไทยหน้าเสื่อนะ มวยหน้าเสื่อเพจนะเพจของผม ประเด็นมวยไทยนี่จบไปเรียบร้อยแล้วผมว่ามันปลิวแล้ว นี่ครับ ปลิวครับ
อ๋อมันแค่ 53เอง
นี่ครับประมาณนี้นี่ครับ นี่น่าจะเป็น เพชรอนันต์นะเพชรอนันต์ ลาไปก่อนครับ